สวัสดีครับผมมาพบกับ O jO ชาแนล กันเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีเมนูเด็ดเรียกว่าสมัยโบราณคนเฒ่าคนแก่ทำให้ทานนะครับผมย่าผมชอบทำให้ผมทานมากเลยเมนูนี้ผมเคยทำไปรอบหนึ่งแล้วนะแต่บางคนอาจจะหาไม่เจอนะครับเราเลยเอากลับมาทำรีวิว การทำกันใหม่นะทุกคนนั่นคือเมนูไก่คั่วขิงนะครับผมหน้าตาจะเป็นไงโปรดติดตามชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรับชมวิธีการทำง่ายๆกันกับ O jO ชาแนล นะครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำไก่คั่วขิงกันเลยครับผม ครับผมเราจะมาทำการเตรียมขั้นตอนการทำ ไก่คั่วขิงกันเลยนะครับผมไก่นี่เราก็จะทำการหมักนะครับส่วนขิงนี่เราก็จะทำการหั่นซอยเป็นชิ้นๆเป็นเส้นๆนะครับผมขิงที่ใช้เราใช้ขิงสดนะทุกคนตอนนี้เราปอกเปลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่าใครสะดวกที่จะใช้แบบ สำเร็จรูปที่ไปเขาหั่นให้เรียบร้อยก็ได้นะครับอร่อยได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าสำหรับตัวของโอโจ้นะครับจะใช้ขิงที่เป็นหัวเอามาซอยเองนะครับเพราะว่า มันจะได้รสชาติที่อร่อยและหอมกว่า ที่เขาทำให้สำเร็จรูปนะครับผมแต่ใครสะดวกยังไงก็ทำอย่างนั้นก็ได้นะครับผมสามารถทำตามโอโจ้ได้เช่นกันนะครับผมวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรครับอันดับแรกเราจะทำการซอยขิงกันก่อนเลยครับผม แล้วเราจะทำการหมักไก่นะครับผมเดี๋ยวเราไป หั่นกันเลยดีกว่าไปซอยกันเลยทุกคน ครับผมเรา จะหมักไก่ด้วย ซีอิ๊ว ขาวนะครับผมซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะทุกคน แค่นี้ก็พอเพียงนะครับผมเดี๋ยวตอนที่เราปรุงรสชาติอีกทีเราก็จะเติม เดี๋ยวจะเค็มไปกว่านี้นะครับผมแค่นี้ก็พอเพียงที่จะ คลุกเคล้าซึมซาบกับเนื้อไก่แล้วนะทุกคน เราจะให้เนื้อไก่เรามีรสชาติ เค็มเล็กน้อยแค่นั้นนะครับผมเราก็ปรุงอีกรอบหนึ่งตอนที่ ทำไก่คั่วขิงนะทุกคน อันนี้เราจะหมักทิ้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปซอยขิงกันก่อนนะครับผม นี่ครับผมส่วนประกอบของไก่คั่วขิงเราก็จะมีไก่นะครับที่เราทำการหมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราหมักกัน ง่ายๆนะครับผมแล้วก็เทียมครับกระเทียมตำหยาบนะแล้วนี่ครับผม ขิงที่เราซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรา ไปทำกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ แล้วเราจะปรุงรสชาติตามให้อร่อยลงไปนะครับผมเราจะปรุงระหว่างที่เราคั่ว ไก่กับขิงด้วยกันนะครับผมปรุงรสชาติที่เราต้องการครับ ตอนนี้ไก่เราก็กำลังเหลืองน่ารับประทานนะทุกคนเดี๋ยวเราทำการ ทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองแล้วก็ตักขึ้นพักให้เย็นนะครับแล้วก็จะมาผัดขิงกับกระเทียมนะครับผม ให้เหลืองหอมน่ารับประทานแล้วเราจะ นำไก่ไปคลุกเคล้าและปรุงรสนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันต่อเลยทุกคนสูตรของที่บ้านผมจะทำการทอดไก่ให้เหลืองและกรอบน่ารับประทานก่อนนะครับจากนั้นเราจะทำการ มาคลุกเคล้ากับ ผัดขิงที่เราผัดเราคั่วเอาไว้นะครับผมเราจะคั่วไปพร้อมกับขิงและกระเทียมแล้วปรุงรสชาติให้ เพิ่มความอร่อยลงไปนะครับผม ครับผมอันดับแรกนี่ครับผม ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับทุกคน จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมเลยครับผม แล้วก็นี่ครับผมตามด้วย ขิงซอยครับผม ที่เราซอยไว้ ครับผัดเลยครับ ผัดขิงกับกระเทียมให้ เหลืองหอมน่ารับประทานเลยนะทุกคน แล้วเราก็ ผัดไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าขิงเหลืองหอมแล้วเดี๋ยว เราก็ใส่ไก่และปรุงรสชาติเราก็จะได้ไก่คั่วขิงนะครับผม เราจะคั่ว ไปเรื่อยๆนะครับผม คั่วจน ขิงกับกระเทียมเหลืองหอมเลยนะทุกคน ระหว่างนี้ก็จะ คั่วไปเรื่อยๆครับผม ใจเย็นๆเนาะไฟอ่อนๆนะครับผมเดี๋ยวจะไหม้นะทุกคน เราจะคั่วไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็นำไก่ลงไปคั่วเลยครับผม ครับเราคั่ว คลุกเคล้ากันเลยครับผมระหว่าง ขิงกับเนื้อไก่นะทุกคน เราคั่วเห็นไหมครับเหลืองน่ารับประทานแล้วนะครับผมเนี่ย โอ้ยแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วทุกคนทำง่ายๆกับ O JO ชาแนลนะครับผมเนี่ย จากนั้นเรามาทำการปรุงรสกันเลยดีกว่านะครับนี่ ซอสหอยนี่ครับผม ซีอิ๊วขาวนะครับ ผงชูรสเล็กน้อยนะทุกคนครับ แล้วก็น้ำตาลครับผมนี่ประมาณนี้ครับผมไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคน เรา นี่ครับผม นี่ทุกคน แค่นี้ครับผม ไม่ยุ่งยากนะครับผม นี่ครับผม ไก่คั่วขิงของเราก็น่ารับทานมากเลยครับผมตอนนี้ ครับผมแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมทำง่ายๆกับ O JO ชาแนลครับผมไก่คั่วขิงเดี๋ยวเราพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วทุกคนเดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับผม ครับ นี่ครับผมไก่คั่วขิงฝีมือ O JO ชาแนลน่ารับประทานใช่ไหมครับทำง่ายๆกับ O JO ชาแนลนะครับผมเนี่ย ครับผม เรามาทานกันเลยนะทุกคน นี่ครับน่ารับประทานใช่ไหมครับทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยอย่าบอกใครครับผมไก่คั่วขิงนะครับผมทานคู่กับข้าวสวยเข้ากันเข้ากันนะครับผมนี่ ครับ น่าทานมากลองทำทานดูนะครับรับรอง จะติดใจครับเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีครับดีต่อสุขภาพด้วยนะทุกคน ลองทำทานดูง่ายๆกับ O JO ชาแนลครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะกับเมนูไก่คั่วขิงหน้าตาน่ารับประทานไหมครับผมยิ่งทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนั้นรับรองบอกเลยครับผมอย่างนี้เลยอร่อยมากๆทุกคน ทำง่ายๆนะครับไก่คั่วขิงแต่ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับใจเย็นๆก็สามารถทำกันได้ทุกคนนะ ถ้ามีเวลา ไม่ยุ่งยากอะไรอุปกรณ์ก็หาง่ายนะครับผมเดี๋ยวว่าตามตลาดตามบ้านเรือนก็สามารถทำทานกันได้นะกับไก่คั่วขิงครับ ที่สำคัญครับผมนี่เลยครับผมถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O JO ชาแนลกันเช่นเคยครับผม แล้วเราจะทำอะไรโปรดติดตามชมนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย